ขอบคุณทั้ง10ท่านนะที่มาอยู่ป่าเป็นเพื่อนเนาะ ลมก็พัดดีอยู่แต่ว่ามันก็ร้อนเนาะ ทนจะไม่ไหวแล้ว ตัวจะแตกตายอยู่แล้วเนาะ เปิดแอร์ก็จะเปลืองแอร์มากสวัสดีค่ะอยู่จังหวัดพิจิตรค่ะสวัสดีค่ะคุณดุสิตานะ อยู่สกลนครค่ะ อยู่อำเภอบ้านม่วงสกลนครเนาะ ลมก็พัดอยู่แต่ว่ามันก็ร้อนนะ ทางพิจิตรร้อนไหมคะ อยู่ทางพิจิตรร้อนไหม วันนี้พาเข้าป่านะป่าโรงเรียน ป่าโรงเรียนมาทำรั้วนะ มาทำขอบรั้วให้น้องชายมาทำขอบรั้ว ให้กับโรงเรียนเนาะในป่าพิจิตรก็ร้อนค่ะ นั่นแหละ เที่ยวกินแต่น้ำในกระติกชมพูชมพูน่ะหลายรอบแล้ว กินแต่น้ำเนาะกินแต่น้ำมันร้อน ร้อน ร้อนตับแตกเขาเรียกร้อนตับแตกนะ ทางพิจิตรก็ร้อนเนาะ สาวงามพิจิตรอดีตชาละวัน ขอบคุณมากนะที่แวะเวียนมาให้กำลังใจเนาะ คนเข้าป่าร้อนๆ ทางนี้มีป่าปาล์มป่ายางพารานะ ขอบคุณเนาะให้หัวใจไปรัวๆก็แล้วกัน ลมพัดมาค่อยยังชั่วหน่อย มีลมพัดค่อยยังชั่วหน่อย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ผัดไทยสวัสดีจ้า มาฮะ มาตาม ช่างใหญ่ทำบ้านพี่อุ้มเนาะแต่วันนี้ไม่ได้ทำบ้านมาทำรั้วให้โรงเรียน เพราะว่าโรงเรียนเขา ไม่มีลูกกรงเนาะลูกกรงสีเขียวๆเนี่ย ก็เลยพากันเอาลูกกรงมาใส่ให้โรงเรียนคุณผัดไทย ลูกกรงมาใส่ให้นักเรียน เวลาเตะบอลมันจะได้ติดลูกกรง แต่ว่าอากาศมันร้อนมาก โอ้นักเรียนลงเตะบอลเต็มสนามไปเลย
โอ้ ต้นเผาพุกระดมบ่
โน่นน่ะลงหมดเลยบาทนี้ ไม่รู้กี่ชั้น ไม่รู้กี่ชั้นกี่ห้อง มา ลูกเด็กๆลงตีเตะฟุตบอลเราก็เอารถเราออกมา จอดใต้ต้นไม้ใหญ่นะนี่ ต้นไม้ใหญ่ก็ร่มดีอยู่ แต่อากาศมันร้อนเองเนาะ ร้อนรุ่มจะตัวจะแตกอยู่แล้ว
เต่ามันไล่ปะนั่นเต่า
รถพี่อุ้มก็จอดอยู่ตรงนี้นะ รถพี่อุ้มไม้ไผ่จอดอยู่ตรงนี้ วันนี้มาทำประโยชน์ให้กับโรงเรียน น้องไตเติ้ลก็เตะบอลอยู่กับเพื่อนอยู่สนาม เพราะว่าไตเติ้ลโรงเรียนไตเติ้ลไม่ได้เรียนหนังสือ ก็เลยออกมาข้างนอก ขอบคุณค่ะแอดผัดไทยจอดให้จ้า ขอบคุณมาก ขอบคุณแอดผัดไทยอินสวิตนะ